สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กันเรื่องระบบไฟนะครับ ปัญหามันก็คือนะครับ ใส่ฟิวส์แล้ว ฟิวส์ขาดนะครับ ตอนแรกมาฟิวส์ขาดนะครับ เปลี่ยนฟิวส์ใส่ใหม่ก็ขาดอีกนะครับ พอขาดอีกทีนี้นะครับ เราก็ต้องหาแล้วนะครับ ว่าสาเหตุมันคืออะไรนะครับ แล้วผมก็หาไปหามานะครับ จนเจอนะครับ จนเจอสาเหตุนะครับ สาเหตุที่ฟิวส์ขาดนะครับ ก็คือสายนะครับ ลง ไปกระทบกับโครงนะครับ เนี่ย สายลงไปกระทบเนี่ย ตัวแงนนี่นะครับ เนี่ย สายมันปูนะครับ มันโดน แงนนี่กินไปนะครับ มันสีไปสีมานะครับ มันก็เลยทำให้ เนี่ยทองแดงโผล่ออกมานะครับ เนี่ยครับ มันก็เลยทำให้ทองแดงนะครับ ตรงเนี้ย โผล่ออกมานะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ โอ้ยล้ม ปรับไฟไปที่ DC นะครับ โอ้เดี๋ยวมันจะทุลักทุเลหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็จิ้มไปที่สายนะครับ เนี่ยครับ12เต็มนะครับ เส้นนี้เป็นสายไฟนะครับ ก็ถ้ามันไปโดนนะครับ ไปโดนกับกาวนะครับ หรือไปโดนกับพวกเหล็กพวกนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ฟิวส์ขาดทันทีนะครับ อันนี้คือสาเหตุของมันนะครับ แล้ว ส่วนมากฟิวส์จะอยู่ตรงไหนนะครับ รุ่นนี้ฟิวส์จะอยู่ใต้เบาะนะครับ เนี่ยใต้เบาะ2ตัวนะครับ เนี่ยตัวนี้เป็น 10A นะครับ 10 แอมป์นะครับ อีกตัวหนึ่ง15นะครับ15นี้ไม่ขาดนะครับ15เนี่ยจะเป็นระบบสตาร์ทนะครับ เนี่ยครับ ตัวควบคุมไฟ ในรถนะครับ เนี่ย จะเป็นตัวนี้นะครับ ฟิวส์ตัวสีแดงนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ อันนี้คือ ตัวที่ใส่เข้าไปแล้วมันขาดนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย ใส่เข้าไปแล้วมันขาดนะครับ ตัวนี้ ถ้าไม่ขาดจะอยู่แบบนี้นะครับ เนี่ย โอเคเข้าใจนะครับ แล้วก็พอเจอปัญหาแล้วนะครับ ก็ต้องแก้ให้จบนะครับ เราก็จะทำการตัดสายเลยนะครับ หรือถ้าใครมีเครื่องนะครับ เดี๋ยว แกะปลั๊กออกมาก่อน ถ้าใครหรือใครมีเครื่องนะครับ เครื่องมือนะครับ มันจะมีตัวที่ไว้จิ้มนะครับ จิ้มปลั๊กนะครับ จิ้มปลั๊กให้ดึงปลั๊กออกมาได้นะครับ แล้วจากนั้นก็เอา ท่อหดนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แต่ถ้าไม่มีเครื่องมือถอดปลั๊กนะครับ เนี่ยท่อหดแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้คือไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ เราสวม ทางหัวปลั๊กได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ว่าผมจะเขี่ยออกมาได้ไหมนะ ถ้าเขี่ยออกมาได้ คือมันไม่ต้องตัดนะครับ มันค่อนข้างมืดนะครับ มองไม่เห็น เดี๋ยวหาไฟฉายก่อนครับ โอเคครับ ของผมน่าจะเขี่ยไม่ได้นะครับ เนี่ย ผมน่าจะเขี่ยไม่ได้นะ เพราะผมไม่มีเครื่องมือตัวนี้นะครับ มัน หายนะครับ ผมหาไม่เจอนะครับ ไม่รู้อยู่ไหนนะครับ ปกติมันมีอยู่ เจอทุกร้านครับ ร้านซ่อมครับ ยืมเครื่องมือแล้วไม่คืนนะครับ อยู่ดีๆเครื่องมือหายนะครับ ผมต้องทำการตัดแล้วนะครับ ตัดแล้วก็ปอกสายไฟนะครับ ถ้าคิดว่าการกระทำของผมมันง่ายก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เครื่องมือมันหาไม่เจอจริงๆครับ ปึ๊บตัด แล้วเราดูท่อก่อนนะครับ สอดเข้าไปได้จนสุดไหมนะครับไม่สุดครับไม่สุดก็ต้องตัดท่อก่อนนะครับ โอเคครับผมตัดท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนี้ใส่ไม่ได้นะครับ นะครับทำการใส่ท่อหดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ไฟแช็กนะครับเผานะครับ โอเคครับ ลองเทสดึงดูนะครับ โอเคครับแน่นปกตินะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ มีตำหนิอยู่นิดนึงนะครับ ผมจะทำการ
มาตัวแบบ
พันสกอตเทปนะครับ
เล่นในเฟซ ออนไลน์เล่นในเกมนี่
กันไว้ก่อนนะครับ เผื่อมันไปกระทบกับโครงรถอีกนะครับ
เนี่ยไปดูได้แค่ความตัวดิ อยากจะได้รู้รถ
อันที่เก็บได้ก็เก็บหมดนะครับ ไม่เน้นสวยงามนะครับ เน้นงานจบนะครับ
อยากตก มาจริง
โอเคครับ
เปลี่ยนหลายก็มีแล้วขึ้นแล้วเสื้อสีชมพู
ก็ จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็ใส่ปลั๊กกลับคืนไปนะครับ
มันก็บ้านที่อะไรเรื่องโน้เจ้า
ใช้ได้ปกตินะครับ
ไปได้เจ้า
ครับ
โอ้ หมดชิดไหม
โอเคครับ
หมดชิดแล้ว
จบนะครับ เนี่ยครับ สาเหตุนะครับ ต้องหาให้เจอนะครับ พอใส่ไปนะครับ เดี๋ยวมันก็ขาดอีกนะครับ เนี่ย สรุปเป็นที่สายแต่นะครับไฟ ลงไปย้อนกับโครงรถนะครับ
เฮ้ยช่างตูมาดิ
ครับผม
ทำอะไร
โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม